너 나보다 나를 더 늘 헤아려준 너, 매일의 나처럼 늘 기뻐해준 너, 세상 그 누구도 never know Never know, never know. 순간 이어진 느낌 얼마만일까 이런 확신. 기다린 시간만큼 널 원해. 나의 모든 건 너로부터 시작되고 있어. You're my miracle, You're my wonderful. 너는 내게 다가 나의 기적이야. You're my only one, You're the only one. 특별할 것 없는 날 특별하게 해. 라랄라라 랄라랄라라 랄라랄라랄라라. 너의 그 미소에 조그만 힘이 돼. 많은 걸 슬픈 걸 너에게 주기 싫어서 얼마만일까 이런 낮이 나 항상 너의 자랑이 될게. 나의 정원은 너로 인해 피어나고 있어. You're my miracle, You're Wonderful 너는 내게 단 하나의 기적이야. You're my only one, You're the only one. 특별할 것 없는 나 특별하게 사랑이야 넌 내 행복이야. 서로 맘에 깃들 추억이야. 늘 보다는 너야 많이 서툴고 어리숙한 작은 내 모습도 시간이 가도 변치 않는 건 너와 내가 주고받는 진심이야. 고맙다는 말, 사랑한단 말 하나하나 네 삶에 그려가는 날. 랄라랄라라 랄라랄라라 랄라랄라랄라 랄라랄라라 랄라랄라라 랄라랄라랄 라. 와, สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทุกคนครับส่งเสียงดังๆให้กับคุณคิม
<laughs>
ซอนโฮ ส่งเสียงมาส่งเสียงมา ข้างหลังด้วย
아, สวัสดีครับ ผมคิมซอนโฮครับ 어, 어, ยินดีที่ได้รู้จักครับ วันนี้มาสนุกไปด้วยกันนะครับ
ส่งเสียงอีกสักครั้งได้ไหมฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะสนุกไปด้วยกันกับคุณคิม ซอนโฮนะครับ กับ สองพันยี่สิบสี่ คิม ซอนโฮ Asia Tour Colorful in Bangkok คุณคิม ซอนโฮฮะ แฟนๆ ชาวไทยคิดถึงคุณมากๆเลย ไปต้อนรับคุณที่สนามบินมากมาย คุณคิดถึงแฟนๆ ชาวไทยไหมครับ
어, 일단 보고 싶은 것도 보고 싶은 건데 여기 보러 온다는 것 자체가 굉장히 설레고 기분 좋았습니다. 어, 진짜 오랜만에 방문인데 오월 이후에 어, 정말 많이 보고 싶었어요.
คิดถึงก็คิดถึงนะครับแล้วก็การที่ได้มาเมืองไทยเนี่ยรู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยเพราะว่าไม่ได้มานานแล้วใช่ไหมครับหลังจากเดือนพฤษภาคม
ครับ มาครั้งนี้ก็เลยเตรียมความพิเศษมาฝากแฟนๆ ด้วยเพลงเมื่อสักครู่นี้ มันคือเพลงอะไรยังไงฮะคุณคิม ซอนโฮครับ
<laughs> 아, 팬분들을 위해서 만든 노래인데요.
เป็นเพลงที่ผมเตรียมมาเพื่อแฟนๆนะครับ
어, 아, 사실 너무 떨려가지고 좀, 아, 많이 놓쳤어요.
คือผมตื่นเต้นมากๆเลยเมื่อกี้ก็เลยร้องไม่ค่อยดีอะครับ
เมื่อกี้ดีมากใช่ไหม แฟนๆบอกดีมากฮะคุณซอนโฮ ปรบมือหน่อยสิ ปรบมือหน่อย
<laughs> 제가 어, 쏘리카. 어쨌든 어, 제가 기회가 되면 다시 한번 나중에라도 제대로 불러보도록 하겠습니다.
ก็ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีอากาศเดี๋ยวไว้ผมจะมาร้องให้เพราะๆอีกรอบนะครับ
너무 떨려요. 너무 떨려.아 근데
ตื่นเต้นครับ
어, 여러분들을 위해서 작사도 참여하고 했는데 어, 괜찮아요?
แล้วก็เป็นเพลงที่ผมร่วมแต่งเนื้อเพลงให้ด้วยนะครับทุกคน ทุกคนโอเคไหมครับเพลง
โอเคไหม
제목이 Miracle, 기적이에요.
ชื่อเพลงนะครับชื่อว่า คีจอกหรือว่า Miracle นั่นเอง
<laughs> 잘한다 누구야?
ใครบอกว่าเก่งอะเมื่อกี้
<laughs> 어, 여러분을 만나서 기적이다 뭐 이런 얘기를 하고 싶었어요. 네.
ก็คือผมอยากร้องเพลงนี้เพราะว่าเนื้อหามันเกี่ยวกับว่าการที่ได้มาเจอทุกคนนะครับมันคือปาฏิหาริย์
그래도 부족하지만 잘 들어주셔서 감사합니다.
ถึงว่าเมื่อกี้อาจจะไม่ได้ร้องดีเท่าไหร่แต่ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจฟังนะครับ
ปรบมือหน่อยฮะ
ขอบคุณครับ
ไม่จริงฮะ เมื่อกี้คุณทำได้ดีมาก แฟนๆบอกว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจอโชว์ที่ไหนดีเท่ากับโชว์เมื่อสักครู่นี้มาก่อน จริงไหมจริงไหมอ้าวเออ
오케이. Thank, thank you, ครับ. <laughs>
ครับ วันนี้ต้องบอกว่าการมาพบกับแฟนๆ ครั้งนี้คุณเตรียมความพิเศษมาเยอะแยะมากมายเลยเตรียมอะไรมาฝากแฟนๆ บ้างฮะ
어, 여러분들한테 이야기도, 여러분들과 이야, 이야기도 나누고요. 그리고 또 제가 준비해온 선물도 있습니다.
ก็จะมาพูดคุยกับทุกๆคนนะครับแล้วก็ผมเตรียมของขวัญมาให้ด้วยนะครับ
어, 다양한 이벤트가 준비되어 있으니까 많이 기대해 주세요.
มีอีเวนต์เตรียมมาให้เยอะแยะเลยฝากทุกคนรอติดตามด้วยนะครับ
ทุกคนพร้อมไหม ข้างหลังพร้อมไหม อ้าวถ้าพร้อมแล้วปรบมือดังๆอีกสักครั้งได้ไหมฮะ เดี๋ยวเชิญคุณซอนโฮนั่งเราจะมาพูดคุยกันดีกว่าครับ เชิญครับ อัปเดตหน่อยครับว่าช่วงนี้ทำอะไรอยู่บ้างฮะคุณซอนโฮครับ
어, 저는 지난 십이월 오일부터 연극 행복을 찾아서라는 걸 공연하고 있고요. 그리고 어, 팬분들의 많은 사랑과 관심을 받은 덕에 예, 매진을 하고 있고, 아, 매진을 했습니다. 전부 다 예, 매진이 됐고요.
여기까지 통역할까요? 네.
ก็ตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วนะครับวันที่ ห้า ธันวาคมผมก็ได้เริ่มแสดงเวละครเวทีเรื่อง Realize Happiness นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณความรักแล้วก็ความสนใจที่ล้นหลามมากๆของแฟนๆทำให้บัตรโซเอาครับ
또 이번 아시아 투어를 열심히 준비했습니다. 그리고 또 여러분들의 응원에 힘입어서 공연도 잘 하고 있고요. 네.
แล้วก็ตอนนี้ก็เตรียม Asia Tour อยู่ด้วยนะครับก็ต้องขอบคุณกำลังใจจากทุกคนนะครับตอนนี้ก็สามารถตั้งใจเตรียมงานได้อยู่ครับ
ขอบคุณครับ
อ่าแฟนๆฝากถามว่าละครเวทีที่คุณเล่น ถ้าบัตรโซเอาแล้วแฟนๆจะทำยังไงล่ะฮะเนี่ย
어, 아.
เขาบอกว่า รออยู่ข้างหน้าโรงละครได้เลยแฟนๆบอก
아. 소리카. 아, 근데 어, 저도 어, 마음이 안 좋아요. 다 못 보시는 게.
ผมก็เสียใจเหมือนกันครับที่ทุกคนไม่สามารถมาดูได้
예, 많은 분들께 보여드리고 싶은데 그럴 수가 없어서 어, 좀, 아, 좀 안타까워서 저는 네, 배우 생활을 하는 동안 어, 또 계속 공연을 함께 할 거니까요. 예, 그때 또 인사드리도록 하겠습니다.
ผมก็อยากจะให้ทุกๆคนนะครับได้มาดูงานกันแต่ว่าในฐานะนักแสดงนะครับผมก็จะมีงานแสดงมาอีกเยอะมากๆเลยยังไงในอนาคตก็หวังว่าจะได้มาเจอกันนะครับ
อ่าได้ติดตามแน่นอนถึงจะโซเอาไปแล้วไม่ได้ไม่ได้มีโอกาสไปดู แต่แฟนๆทุกคนส่งกำลังใจให้กับคุณซอนโฮอยู่แล้วใช่ไหมฮะทุกคน
네,
ครับ ถามถึงงานในครั้งนี้บ้างฮะ ใช้ชื่องานว่าเอ่อ colorful เพราะอะไรถึงใช้คำว่า colorful ฮะคุณซอนโฮ
어, 세상에는 많은 색깔들이 있는데 그, 그런 컬러만큼 여러분한테 다양한 뭐 제 모습을 보여드리고 싶고 또 그렇게 가득 채워서 보여주겠다라는 의미에서 컬러풀이라고 또 준비를 해봤고요. 어, 여러분도 마음에 드셨으면 좋겠습니다. 제 여러 가지 색깔을 보여드리고 싶어서요.
ก็ในโลกใบนี้เต็มไปด้วยสีสันมากมายใช่ไหมครับผมก็เลยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นช่วงเวลาเหล่านี้ที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ที่หลากหลายของผมแบบฟูลไปเลยนะครับให้เท่ากับจำนวนสีสันที่มีหลากหลายเลยเป็นความหมายแบบนี้ทุกคนชอบกันไหมครับชื่อนี้
แฟนๆชอบมากเลยฮะ Colorful ก็คือความสดใส เหมือนได้เห็นหน้าคุณคุณคุณซอนโฮ เห็นปุ๊บก็รู้สึกสดใส มีความสุขถูกต้องไหมฮะ
ขอบคุณครับ
เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงสีสันแล้วนะครับ ทราบมาว่า Asia Tour ของคุณซอนโฮเนี่ยไปที่เมืองต่างๆ ก็จะมีการกำหนดสีให้กับเมืองต่างๆ ซึ่งครั้งนี้มาที่กรุงเทพมหานครของเรา Bangkok นั่นเอง คุณซอนโฮก็ต้องจะมากำหนดสีให้กับงานของเราเหมือนกัน ถูกต้องไหมครับคุณซอนโฮ
네네네.
ใช่ครับถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นเราจะเข้าสู่ช่วงแรกกันเลยฮะทุกคนครับ กับช่วง Colorful Talk
ครับครับ
ในช่วงนี้นะครับ คุณซอนโฮจะมากำหนดสีให้กับกรุงเทพมหานครของเรานะครับ มาดูซิว่าเราจะได้สีอะไร ซึ่งเดี๋ยวขอหน่อยนะฮะ ขอ Color Roulette หน่อยครับ เชิญครับ คุณซอนโฮฮะ ใน Color คุณซอนโฮตกใจเมื่อตอนเรียก
ครับครับ
หรือเสียงดังไปไหมฮะ
어, 어,
โอเคนะฮะ
어,
โอเค
Good.
เห็นคุณซอนโฮสะดุ้งเออเดี๋ยวศิลปินจะตกใจ เอ้ยทำไมดีเจนุ้ยโบกเวกโวยวายนะฮะ ในนี้มีสีนะครับ เดี๋ยวนุ้ยจะสั่งสตาร์ท คุณซอนโฮจะเป็นคนบอกให้ stop เมื่อ stop นะครับ
Stop.
เข็มอยู่ที่สีไหน ถือว่าเป็นการกำหนดสีให้กับกรุงเทพมหานครของเรา
ครับ
โอเคนะฮะ
โอเคครับ
ทุกคนเข้าใจไหมครับ งั้นเรามาสั่งสตาร์ทพร้อมกันดีไหมฮะ มาดูซิว่า Bangkok จะได้สีอะไรครับ ถ้าพร้อมแล้วนับ หนึ่ง สอง สาม สตาร์ทฮะ หนึ่ง สอง สาม สตาร์ท
Stop.
ว้า
어, 어, 오케 이.
ว
Blue.
Blue ได้เป็นฟ้านั่นเอง โอเคไหมแฟนๆชอบใจกันใหญ่เลย โอเคไหม โอเค อ้าว แล้วใส่ชมพูมาเอาไงดีคะเนี่ย เราต้องไปเปลี่ยนชุดกันไหมฮะ
아,
แล้วชมพูครึ่งงานอ่ะ
ใช่
อ๋อมีฟ้า มีฟ้า มีฟ้ามาเหมือนกัน
어,
เออ
아니, 어, 제가 너무 좋아하는 색깔인데요. 그, 네, 마음에 들어요.
เป็นสีที่ผมเองชอบมากๆเลยนะครับถูกใจเลยครับ
เพราะโมเมนต์ดีๆ ควรมีต่อ ต่อได้ที่ D-Next by Dailynews